สวัสดีครับพบกันเช้าวันอังคารที่ 9 กันยายน 2025 ครับ 99 ครับวันนี้ 9 จริงๆครับ 9 กระโดดขึ้นมาเลยครับสำหรับราคาทองคำแข็งแกร่งจริงๆครับเมื่อคืนนี้ครับหลังจากผ่าน 3,620 เหมือนที่บอกได้ครับเขาก็ยังคงทะยานติดเครื่องต่อเนื่องต่อครับเช้านี้ขึ้นมาแล้วนะครับ 3,644 หรือ 6,645 แล้วนะครับแนวต้าน 3,650 จนถึง 3,680 น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญวันนี้ครับแต่ก็คงไม่ได้มีผลต่อเขามากเท่าไหร่ครับสำหรับคนลากครับเพราะว่าลากขึ้นมาแบบโดยที่คนขายคงไม่กล้าขายเลยครับคงโดนปิดสถานะ position กันไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับท่านที่ short ไว้นะครับตอนนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วครับอันนี้ก็ต้องรอดูครับว่าราคาทองจะเบรกไปต่อหรือเปล่าแต่เหมือนที่บอกนะครับว่าการขึ้นแรงของราคาทองคำตอนนี้นะครับกลับทำให้ราคาทองไทยบาทเองเนี่ยขึ้นมาอยู่แค่ระดับราวๆ 54,400 บาทเองซึ่งจริงๆเนี่ยราคา spot เนี่ยแพงกว่าราคาตอนที่ทองไทยขึ้นไปกว่า 55,000 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหตุผลเพราะอะไรครับค่าเงินบาทครับที่แข็งค่าลงมาอย่างหนักนะครับในช่วงของ2วัน3วันที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับแข็งค่าโดยรวมนะครับปีนี้กว่า 7% แล้วนะครับราคาหลุดแนวรับ 32.2 หลุดแนวรับ 32 นะครับลงไปถึง 31.8 ซึ่งเช้านี้ครับตัวของ USD ไทยบาทนะครับลงมาถึงระดับราวๆ 31.67 เลยนะครับผมซึ่งเหมือนที่บอกครับว่าตอนนี้นะครับจากภาพกราฟครับแนวที่รับสำคัญสุดๆของราคา USD ไทยบาทคือ 31.60 ซึ่งถ้าลงไปกว่านั้นแล้วครับความน่ากลัวของเศรษฐกิจก็จะเพิ่มมากขึ้นครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเองนะครับภาพรวมนะครับก็คือการพึ่งพาในส่วนของการส่งออกซึ่งเมื่อส่งออกแล้วเนี่ยเงินที่ได้รับกลับมาเป็นเงินมันขนาดลดลงลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้คือความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจากนี้ก็ต้องมาติดตามดูกันให้ดีครับเพราะว่าเริ่มมีสัญญาณออกมาครับว่าแบงก์ชาติอาจจะเข้าแทรกแซงเนื่องจากตัวค่าเงินบาทเองเนี่ยผันผวนนะครับโดยการแข็งค่าลงมาอย่างรวดเร็วเนี่ยภายในเพียงแค่ 2-3 วันเนี่ยมากกว่า 2-3% ไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตรงนี้เองครับ ก็เลยทำให้ตัวของค่าเงินบาทอาจจะมีระยะสั้นที่อาจจะเห็นอ่อนค่าครับแต่ภาพโดยรวมผมว่าไม่ได้อ่อนง่ายๆแน่ครับและมีโอกาสที่จะยังแข็งต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งตรงนี้เองครับก็จะทำให้ตัวของราคาทองไทยเองเนี่ยไม่ขยับไปไหนเลยนะครับแบบที่บอกครับส่วนราคาทองโลกครับก็ยังคงไปอย่างหยุดยั้งฉุดไม่อยู่จริงๆครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้เองครับก็ในตลาดเองก็เริ่มมีคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย 0.25 ซึ่งอาจจะเซอร์ไพรส์ถ้าตัวเลข PPI พรุ่งนี้หรือ CPI พรุ่งนี้นะครับออกมาไม่ดีนะครับคนก็คาดการณ์ว่าเฟดอาจจะลดถึง 0.5 เลยก็ได้ซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งตรงนี้เองครับก็เลยจะทำให้ตัวของราคาทองคำเองนะครับมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาอีกครับแล้วก็มีโอกาสจะปรับขึ้นไปถึงไฮที่บอกครับ 3,700 แต่เหมือนที่บอกนะครับว่าปีนี้ยังไงผมมองแค่ 3,700 นะครับหรืออาจจะปริมๆไปเกือบ 3,800 แต่คิดว่ายังไงก็คงน่าจะแค่ 3,700 เพราะว่าอย่าลืมครับว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาตอนเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับราคาทองคำเนี่ยยังอยู่ในระดับแค่ 2,600 เหรียญครับซึ่งปีนี้ทั้งปีนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าขึ้นมาเกือบ 1,000 เหรียญแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การไปต่อเนี่ยก็ไปได้แหละครับด้วยปัจจัยพื้นฐานของเขาด้วยความที่เศรษฐกิจสหรัฐไม่แข็งแกร่งด้วยตัวเลขค่าเงินต่างๆนะครับรวมไปถึงยุโรปเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลขพวกนี้เองนะครับก็จะส่งผลทำให้ตัวของทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆนะครับในตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังไม่คงไม่กล้าที่จะไปขวางเขาแล้วล่ะครับแต่ว่าถามว่าให้ซื้อตรงนี้ก็คงซื้อไม่ไหวแล้วครับรออย่างเดียวคือการขายแล้วไปรอเขาปรับฐานนะครับเพื่อจะเข้าซื้อใหม่ซึ่งการปรับฐานของเขาเนี่ยผมมองว่าถ้าลงมาได้ดีๆก็นู่นแหละครับอาจจะลงมาได้ถึง 3,200 เหรียญหรือ 3,300 นะครับแต่ก็ต้องดูว่าปัจจัยที่จะทำให้ทองคำเนี่ยจะลดลงแบบนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆและพรวดเดียวลงมานะครับและก็อาจจะต้องไปต่อเพราะว่าถามว่าภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยก็ยังไม่คงเห็นว่าภาพที่จะ กลับมาเหมือนเดิมยังไงนะครับผมโดยตอนนี้เองครับไปส่วนที่ Dollar Index นะครับซึ่งเราบอกครับว่ามันส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการ pair trade กันไปตลอดนะครับแต่ตอนนี้ครับตัวของทองคำเนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอาเลยแต่ Dollar Index เองครับไม่ได้ลงไปทำ new low อะไรใหม่นะครับ sideway ออกด้านข้างแล้วก็อยู่ระดับราวๆ 97.4 ไม่ลงไปต่ำกว่า 97 ด้วยซ้ำถึงแม้สัญญาณในเทคนิคบอกว่าตัวของ Dollar Index มีสิทธิ์ที่จะปรับลดลงไปกว่า 97.2 หรือ 96 นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วครับก็ต้องมาลองดูกันครับว่าตัวของ Dollar Index จะเป็นไปในทางไหนแต่ถามว่า Dollar Index จะลงไปเนี่ยคืออะไรครับ ตัวนี้นะครับที่เราตามกันมานะครับแล้วน่ากลัวนั่นก็คือ bond yield สหรัฐระยะสั้นครับซึ่งตัว bond yield สหรัฐระยะสั้นเองนะครับ10 ปีตอนนี้นะครับอัตราผลตอบแทนลดลงพรวดพราดมากครับลงมาอยู่ 4.049% แล้วครับซึ่งมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับถ้าจากกราฟถามว่าจะลงต่อคืออะไรครับนั่นก็แสดงว่าการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดแค่ 0.25 อาจจะเป็นแค่เรื่อง เบื้องต้นครับซึ่งเฟดเองยังมีโอกาสที่จะลดในเดือนตุลาแล้วก็ในเดือนธันวาอีกนะครับซึ่งอาจจะทำให้เห็นเฟดลดได้อีกถึง 0.5 หรือ 0.75 เลยก็ได้ในส่วนนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นครับตัวของพันธบัตรรัฐบาลก็จะถูกเริ่ม redeem ออกมาแล้วครับเพราะว่าด้วยความที่ดอลลาร์เองนะครับเสถียรภาพไม่ชัดเจนและอัตราผลตอบแทนที่ให้ก็ต่ำลงตามอัตราดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วครับเม็ดเงินพวกนี้เมื่อ fund flow เนี่ยไม่รู้จะไปไหนครับเหมือนที่บอกครับก็จะมาไล่ในส่วนของราคาทองคำเองเพื่อประกันความเสี่ยงแต่อีกมุมนึงครับก็เหมือนที่บอกไปตั้งแต่หลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้ครับเม็ดเงินเน่าหรือเม็ดเงินกงเต็กครับก็ไล่ซื้อสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมากๆให้มันขึ้นมาอีกครับเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวของสินทรัพย์พวกนี้เนี่ยชื่อก็บอกแล้วครับว่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นตลาด emerging market ต่างๆนะครับก็ถูกเริ่มไล่ซื้อกลับขึ้นมาทั้งนั้นนะครับโดยที่ปัจจัยพื้นฐานของเขาเนี่ยไม่ได้ support ขึ้นมาอะไรเลยนักหนานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง NASDAQ ครับเราจะเห็นว่า ARA ครับมันคือการซื้ออนาคตไปเรื่อยๆและซื้อในมูลค่าที่สูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งบอกได้เลยครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ bubble เมื่อไหร่ครับก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ <coughs> รวมไปถึงตลาดหุ้นยุโรปและตลาดหุ้นไทยเองที่เริ่ม rebound กลับครับซึ่งอีกตัวหนึ่งครับที่หลายคนมองว่าอาจจะมี room ให้เข้ามาเล่นนะครับหลังจากนี้ก็คือราคาน้ำมันเหมือนที่ผมบอกแล้วครับแต่ก็เตือนไปแล้วนะครับว่าราคาน้ำมันผมบอกว่า liquid มันยังไม่กลับมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่ายังมีโอกาสไล่ซื้อได้อยู่ไหมก็มีโอกาสครับหรือถ้าใครเงินเย็นอยากจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ได้ก่อนเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ fund flow ใหญ่ๆที่ออกมาจากตัวของ bond yield สหรัฐหรือ bond yield ในยุโรปเองนะครับไม่มีที่ไปก็อาจจะเริ่มมาไล่ซื้อพวกนี้นะครับแล้วเหมือนที่ผมบอกครับด้วยค่าเงินที่อ่อนค่าลงไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็สูงขึ้นอยู่แล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องกลัวความเสี่ยงแล้วล่ะครับก็ไล่ซื้อสินทรัพย์เสี่ยงพวกนี้กลับขึ้นไปเพราะว่ามันมีกลับให้เทรดค่อนข้างสูงนะครับถึงแม้ว่าในส่วนของราคาน้ำมันเองนะครับเริ่มมีออกมาพูดว่าจะเริ่มฝั่งของโอเปกจะมีการลดกำลังการผลิตลงบ้างครับแต่ราคาน้ำมันเองก็ยังไม่มีการดีดกลับครับยังค่อยๆย่อลงไปนะครับซึ่งเหมือนที่บอกครับว่าถ้าจะให้ซื้อผมซื้อนู่นแหละครับ60หรือต่ำกว่า60ต่อให้เล่นสั้นยังไงก็ตามนะครับในส่วนนี้หรือถ้าใครเป็นเงินเย็นครับอยากจะซื้อถือยาวๆก็ต้องลองดูครับในส่วนของราคาน้ำมันนะครับผมในตรงนี้ครับ ตัวถัดมาครับตัว SET Index บ้านเราครับแหมอุตส่าห์ได้รายชื่อคณะรัฐมนตรีค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับในหลายส่วนในเรื่องของภาคเศรษฐกิจเริ่มดูดีครับแต่ภาพราคาเซ็ตกลับย่อลงมานะครับเมื่อวานปิดลบลงมานิดหน่อยครับลงมาประมาณ1จุดนะครับผมซึ่งวันนี้เองครับผมก็มองว่าถ้าวิ่งตามเทรนด์ตลาดต่างประเทศแล้วนะครับมีโอกาสที่ ตัว SET Index มีโอกาสน่าจะดีดกลับขึ้นไปได้ครับและก็มีโอกาสที่จะรอดูว่าครับว่าเขาจะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 1,280 จะไปต่อได้หรือไม่นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องมาลองดูกันครับโดยที่ตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้ครับญี่ปุ่นเองยังคงบวกต่อเนื่องจากเรื่องของปัจจัยของ นายกประธานาธิบดีญี่ปุ่นนะครับที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ในเร็ววันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองก็ดีดกลับขึ้นไปซึ่งเหมือนกันเองครับตลาดหุ้นไทยเองครับถ้ามีการยุบสภาใน4เดือนแล้วไปต่อนะครับก็จะทำให้ตัวของตลาดหุ้นอาจจะมีแรงซื้อกลับและดีดกลับไปได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องลองดูกันให้ดีครับจังหวะนี้ครับอาจจะเป็นจังหวะเข้าซื้อดูนะครับเล่นสั้นๆก่อนนะครับแล้วติดตามตลาดไปนะครับด้วยนโยบายที่เขาจะออกมาก็อาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจในหุ้นกลุ่มบางกลุ่มหลักๆเหมือนอย่างหุ้นกลุ่มอย่าง CPO ที่เมื่อวานนี้ดีดกลับขึ้นมาอย่างแรงนะครับถ้าคนละครึ่งกลับมาในส่วนนี้ครับผม และท้ายที่สุดแล้วครับกลับมาที่ราคาทองคำของเรานะครับผมราคาทองคำครับวันนี้เหมือนที่บอกครับแนวต้านนะครับ 3,650 แล้วไปอีกที 3,680 ครับส่วนแนวรับระยะสั้นก่อนนะครับถ้าเขาจะลงมาได้นะครับ 3,500 โทษนะครับ 3,620 ครับแล้วก็ 3,600 แล้วลงมาอีกทีก็อยู่ที่ระดับราวๆ 3,550 นะครับผมในส่วนนี้นะครับที่จะลงแรงสำหรับราคาทองคำแต่เหมือนที่บอกครับสะสมกันมา4เดือนแล้วครับคงยังไม่จบง่ายๆแต่ว่าจุดที่จะต้องมีแรงเทขายออกมาว่าผมว่าน่าจะมีราวๆ 3,650 หรือ 3,675 ถึง 80 แถวนั้นแหละครับอาจจะมีแรงเทขายแรงๆออกมาอีกทีก็ต้องรอดูตัวเลขต่างๆพรุ่งนี้นะครับในวันพุธพฤหัสที่จะเกิดขึ้นในส่วนของสหรัฐอเมริกาครับและท้ายที่สุดแล้วครับยังไงครับเหมือนทุกวันนะครับยังไงฝากกดฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำด้วยนะครับและสุดท้ายแล้วอย่าลืมครับว่าการลงทุนอะไรก็ตามนะครับมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนจากการลงทุนนะครับก่อนที่จะเริ่มครับศึกษาทำความเข้าใจมันก่อนแล้วลองดูครับว่าบริษัทที่เราเลือกใช้บริการเนี่ยมีเสถียรภาพความมั่นคงแค่ไหนรวมไปถึงมีการกำกับดูแลจากทางภาครัฐที่ถูกต้องหรือเปล่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงในการเงินลงทุนของท่านนะครับผมภาพโดยรวมวันนี้ครับถ้า day trading ผมก็มองว่ายังไงก็อาจจะต้องลองไปก่อนครับแล้วก็ขึ้นไปปิดสถานะข้างบนแล้วอาจจะ short กลับลงมาอีกทีนึงในส่วนนี้นะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ